สะเทือนวงการไฮโซคู่รักสุดหวานเตรียมลดสถานะเหลือคำว่าพ่อแม่ของลูก เรียกได้ว่าเป็นข่าวซุบซิบวงการไฮโซเซเลบแถวหน้า หลังจากที่มีข่าวลือหลายสำนักออกมาหย่อนคำใบ้ถึงการปิดฉากคู่รักไฮโซ เตรียมประกาศลดสถานะเหลือคำว่าพ่อและแม่ของลูก และพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น ซึ่งงานนี้ทำเอาขาเผือกคอยตามสืบกันยกใหญ่โดยหลายสำนักได้ออกมาใบ้ข่าวลือของวงการไฮโซ ระดับเซเลบแถวหน้าว่าเป็นคู่รักสุดหวานชื่น เตรียมลดสถานะเป็นพ่อและแม่ของลูก และพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น พร้อมใบ้อักษรย่อ โดยระบุว่าไฮโซสาวอักษรย่อออ่าง ผิวผ่องออร่า ลดสถานะกับอดีตสามีหนุ่มหล่อ ดีกีสีกากี อักษรย่อออ่างเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะ ทางด้านคำใบ้ที่หลุดออกมา ขาเมาส์ต่างก็คาดการณ์กันไปต่างๆนานา ว่าคู่รักไฮโซที่มีข่าวประกาศลดสถานะคือคู่ไหนกันแน่ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ